โอ้ยเป็นตัวเป็นๆเลยเนาะ
ม นี่รังเห็นไหม
โอ้โห
นี่รังผึ้ง
รังผึ้งสวัสดีครับ วันนี้เราจะทำ EP ที่เท่าไหร่ครับกับทำอาหารของเชฟครับ
ครับ
EP ที่เท่าไหร่ครับ EP ที่สองใช่ไหมครับ เรามาดูกันดีกว่า
วัตถุดิบ วัตถุดิบเป็นอะไรอ่ะ
วัตถุดิบมาเดี๋ยวมา
พี่พูดว่าวัตถุดิบเป็นอะไรอยู่ในนี้
มาเดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ คือหนึ่งรังผึ้งสองกล้วยสามแอปเปิลให้มาเฉลยว้า
เฉลยคือ คืออะไร
รังผึ้ง
นะ
โอ้ยเป็นตัวเป็นๆเลยคุณ
อื
โอ้ยเป็นตัวเป็นๆเลยเนาะ
ม นี่รังเห็นไหม
โอ้โห
นี่รังผึ้ง
รังผึ้ง
อืมโอ้
ตัวมันอยู่ข้างในไหมครับ
อืม
ตัวมันอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูรังนี้ อันนี้ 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 อันนี้ใหญ่
ตัวมันอยู่ข้างในใช่ไหมครับพ่อ
อื ม
เดี๋ยวผมลองไปตัดดูนะครับ
นี่นี่นี่โอ้โหรังรังใหญ่มากเลยคุณ
มันลังเลยเบลิ่มต้มเลยเห็นไหม
นี่
พี่ปุณว่าทำอะไรกินนะลูก
จะทำอะไรกินดีอ่ะ
เออรังผึ้งมีไหมครับ
อืม จะย่างไหมย่าง
เฮ้ย พ่อครับพ่อ
ย่างหรือว่า
พ่อครับ
ต้มพริกเกลือไหมหรือว่ายังไง
ในนี้มันมีผึ้งไหมครับ
ไม่มีครับ ลองลองดู
เอาไปทำอะไรบ้างครับ
อ๋อ คือพ่อไล่ออกแล้วใช่ไหม
อันนี้มันอยู่ต้นไม้สูงเลยนะ
พ่อไล่ออกแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่พึ่งอ่อนๆตัวอ่อน
นี่นี่นี่
นี่ไหน
โอ
ไอ้ไอ้พึ่งไหน
้ อ่ะอืม
พึ่งมันอยู่ไหนอะ
ไอ้คุณถือ
อย่า
อ่ะพี่ปุณพอจับกับพ่อเอออ่าพี่ปุณนี่พี่ปุณเย็นไหมมันเย็นไหมคุณว่ามันเย็นไหม
หนักกระเป๋า
มันเย็นนะครับ
เย็นไหมมันเขาเขาไอ้ส่งจากอันนี้มาไง ห
ตร้งจากมองจากอเมริกันมา
อง ส่งจากไอ้อะไรนะไอ้โคราชโคราชเพิ่งโคราชนะเนี่ยนี่เห็นไหมอู้ดูเข้าหน้าพี่ปุณเลยคุณหน่อย
โอเคเดี๋ยวไปทำเมนูอื่นนะครับ
โอ๊ย
ครับ
มาเมนูต่อไปครับ
โอเคอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
โอเค
ไม่มาวันนี้เราไม่ให้มีเมนูเดียวนะครับหนูแม่
อืมอันนี้ อันนี้คือวัตถุดิบของเรานะ
วัตถุดิบเดี๋ยวไปทำเมนู
นี่
จากผึ้งนะครับ
วันนี้ อันนี้เป็น EP พิเศษนะครับ
อืม